ใครร้องวะ
พระ
เสียงแมว
รัตน ตรัย เป็น ที่พึ่งที่ระลึก อันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่ง ที่ระลึก สูงสุด มากกว่านี้ไม่มีแล้ว เราควรสะสม บูชา บอกเล่าด้วยหัวใจ ที่ศรัทธา อนุรักษ์ สืบต่อไป สวัสดีครับเพื่อนๆ นักศึกษา สะสม ที่เคารพรักทุกท่าน รัตนชาติ สืบสานศาสตร์ศิลป์ รายงานตัวครับ วันนี้สุดพิเศษพิเศษสุดอีกแล้วครับ ผม ได้นำพระสมเด็จ วังหน้า พิมพ์ใหญ่ พุทธศิลป์ อู่ทอง นำมาอวดมาอ้าง มาให้ได้ พิจารณา รับชมร่วมกันครับ ตามตำรา เขียนไว้ว่าสร้างไว้ปีพ.ศ. 2411 สมัยรัชกาล ที่ 5 ทรงขึ้นครอง ราชสมบัติครับ